คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เปล่า ปอลอเอาเปลาไม้เอกเปล่า เป้า ปอเอาเป่าไม้โทเป้า เปิด ปอเออดอเปิด เปียก ปอเอียกอเปียก แป้ง ปอแองอแปงไม้โทแป้ง แปลง ปอรอเองอแปรง แปล ปอลอแอแปล ไป ปอไอไป ผม ผออุมอผม ผัก ผออะกอผัก ผัด ผออะดอผัด ผ้า ผออาผาไม้โทผ้า ผ่าน ผออานอผ่านไม้เอกผ่าน ผิด ผออิดอผิด ผี ผออีผี ผู้ ผออูผูไม้โทผู้ ผูก ผออูกอผูก เผา ผอเอาเผา เผื่อ ผอเอือเผื่อไม้เอกเผื่อ ฝน ฝออุนอฝน ฝัง ฝออะงอฝัง ฝา ฝออาฝา ฝ่าย ฝออายอฝ่ายไม้เอกฝ่าย เฝ้า ฝอเอาเฝาไม้โทเฝ้า พบ พออุบอพบ พระ พอรออะพระ พวก พออัวกอพวก พอ พออพอ พ่อ พออพอไม้เอกพ่อ พะโล พออะพะ ลอโอโลไม้โทโล พะโล พัก พออะกอพัก พัด พออะดอพัด พับ พออะบอพับ พา พออาพา พาย พออายอพาย พี่ พออีพีไม้เอกพี่ พื้น พออือนอพื้นไม้โทพื้น พุง พออุงอพุง พูด พออูดอพูด เพราะ พอรออเพราะ เพาะ พออเพาะ เพื่อ พอเอือเพื่อไม้เอกเพื่อ เพื่อน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน แพ้ พอแอแพไม้โทแพ้ แพะ พอแอะแพะ ฟัง ฟออะงอฟัง ฟัน ฟออะนอฟัน ฟ้า ฟออาฟาไม้โทฟ้า ฟืน ฟออือนอฟืน